ใช่เลย
วชิระโอ
ลืมอ่านดูเอาบอกห้ามจับเลย
หมู่สองค่ะ อ่านผิดขออภัยนะคะ เพราะว่าลายมือ
มันของจริงเลยเนี่ย
ท้าทายเหลือเกินเอ้ามาอีกแล้ว เป็นรอบที่สามแล้ว ดาวโพหมู่หกค่ะ
นี่ทุกคน เหมือนของจริงเลยเนี่ย
เลยนะคะ
อ่าเออ
เด็กหญิงหฤทัยใจเย็นหมู่สองค่ะ เด็กหญิงหฤทัยใจเย็นหมู่สองค่ะ
ของจริงนะ
ค่ะถ้าได้ยินชื่อแล้วก็ต้องมีการแสดงสวยสวยงาม
มี อันนี้เป็นรถแข่งนะ วันนี้เรามาเที่ยวงานนะครับ วันเด็กครับทุกคนครับ เออมาเที่ยวงานใช่ไหมลูก
หมู่สอง
สวัสดีครับผมนะครับวันนี้มาเที่ยวงานครับทุกคนครับ
สองประเสริฐ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างหน้าครับ
ครั้งที่หนึ่ง
นะครับ อ่านี่คนข้างหน้าเยอะมากเลยครับทุกคนมาดีครับพี่น้องครับ
ขออนุญาตอ่านนะคะ
คนหลายครับ ไหนไหนลุงบอลไปหาลุงบอลมาสิ
เด็กชายธีร
นี่ไงลุงบอล
วิเชียรหมู่หกค่ะ
เออ
เด็กชายธีรกรคำวิเชียรหมู่หกครั้งที่หนึ่ง
ต่อคิวกับเนี่ยกินไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ธีรกรคำวิเชียรหมู่หกครั้งที่สอง
เอาละ โอ้ครับทุกคนครับเออ มีสไปเดอร์แมนด้วย
กรคำวิเชียรหมู่หกครั้ง
อ้าวโห
สองค่ะขออนุญาตม้วน
อันนั้น อันนั้นครับ
ค่ะน้องไม่มาขออนุญาตม้วนเสร็จ
อ๋อ ต่อแถวกัน
เด็กชายธนสิทธิ์ชูปรางค่ะ
อะไรพี่น้อง มีสไปเดอร์แมนด้วยครับ นะครับ
หมู่หกนะคะเด็กชายธนกิจชูปรางหมู่หก
หลายแห่งครับพี่น้องครับ
เด็กชายธนสิทธิ์ชูปรางหมู่หกครั้งที่หนึ่ง
อ่ะ โอ้โหได้แล้วครับ
ได้
อ่า
ค่ะ
เป็นไร เป็นไร
ค่ะสำหรับใครนะคะที่พร้อมที่จะนะคะโต๊ะ
เขาเรียกอะไรเขาเอิ้นยังเขาเอิ้นยัง
นะคะด้านขวามือของเวทีนะคะ
เขาเอิ้นยัง โรตี
มีรางวัลพิเศษรออยู่ ต่อไป
เอาดูบรรยากาศข้างในครับ
เป็นรางวัลจักรยานอีกสิบรางวัลนะคะรอบนี้ขออนุญาตเป็นน้องๆในเขตนะคะสิบรางวัลด้วยกันนะคะโดยท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลสามเรือหมู่เจ็ดนะคะเป็นผู้จับสลากให้นะคะค่ะใครกรุณาสมทบกับท่านสบทสอบตหมู่เจ็ดวันนี้นะคะ
โอ้โหเป็นนี่ ของเล่นไลน์ให้ไปหน่อยนะครับ
ค่ะไม่ทราบว่านอกจากจักรยานแล้วท่านจะมีติดปลายนวมอื่นๆหรือเปล่านี่ก็ขีดยาวนะคะ
ในถ่ายรูปครับ
ค่ะตั้งใจฟังนะคะน้องๆหนูๆแล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะคะจักรยานรอบนี้ นะคะผู้โชคดีคนแรกเด็กชายปุญญพัฒน์ศรีสุพรรณหมู่สามค่ะ
ถ่ายรูปครับพี่น้องครับถ่ายรูป
เด็กชายปุญญพัฒน์ศรีสุพรรณหมู่ที่สามค่ะ เด็กหญิงณัฐการไกรศรีหมู่หนึ่งค่ะ เด็กหญิงณัฐการไกรศรีหมู่หนึ่งค่ะ
บรรยากาศครับพี่น้องครับ
เด็กหญิงพัช
โอ้โหมีแต่เครื่องบินครับพี่น้องครับ
เด็กชายวราวุฒิเพ่งทรัพย์หมู่สามค่ะ
เฮลิคอปเตอร์ ฟ้าที่สอง
เด็กชายวราวุฒิเพ่งทรัพย์หมู่สามค่ะ
สไปเดอร์แมนนะน้อง ผู้ของแท้เลยเนี่ย ฟ้า
เด็กชาย
ของแท้เลยเนี่ย
ธนพัฒน์ภาคไทยหมู่หก
ดูดิ คนครับ
เด็กชายธน
น้องแท้แล้วเนี่ย
ภาคไทยหมู่หกค่ะ
คุณนะ
ไม่อยู่แสดงตัวได้
ฟ้า
ยกมือแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ เด็กชายวชิระ
อ๋อห้ามจับนะ
โอ นะคะหมู่สองค่ะเด็กชายวชิระโอ
น้องแท้เลย ลืมอ่านดูเขาบอกห้ามจับเลย
หมู่สองค่ะ อ่านผิดขออภัยนะคะ เพราะว่าลายมือ
เหมือนของจริงเลยเนี่ย
ท้าทายเหลือเกินเอ้ามาอีกแล้ว เป็นรอบที่สามแล้ว ยาโพหมู่หกค่ะ
เออทุกคน เหมือนของจริงเลยเนี่ย
เลยนะคะ
อ่าเออ
เด็กหญิงหฤทัยใจเย็นหมู่สองค่ะ เด็กหญิงหฤทัยใจเย็นหมู่สองค่ะ
ของจริงนะ
ค่ะถ้าได้ยินชื่อแล้วก็ต้องมาแสดงตัวหรือส่งมา
คือ อันนี้ก็รถแข่งนะ อันนี้บินได้จริงไหมพี่ บินได้จริงใช่ไหมครับอ๋อ อันนี้อันนี้ขายใช่ไหมพี่ ขายใช่ไหมครับ โชว์อ๋อมาโชว์
ตัวลงหน้าบริเวณหน้าเวทีเลยนะคะ
อ๋อ เอ้ยสวยดิ อืม
เด็กคนไหนนะคะที่ได้รางวัลแขนขาของเรานะคะส่วนรางวัลใหญ่ที่ของเด็กรางวัลนะคะ
สวยๆครับงามแม่งเลยเอานะเหมือนของจริงเลยเลยหน่อย
เลย
นะครับ
มูลค่า
ของจริงนะเนี่ย
บาทนะคะรางวัลของเราอยู่ที่นั่นนะคะ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะคะถ้าไม่อยู่รับของรางวัล
ไปเดี๋ยวทำไปว่าข้างในพี่น้องเลย ไปพุ่น
ค่ะ
รถทหารก็มีครับ
เด็กหญิงกฎชมนภาคนามหมู่สามค่ะ
พุ่นนะ ดูเด็กนะเขาเล่น โชว์วันเด็กแห่งชาติพี่น้องครับ
กฎชมนภาคนามหมู่สามค่ะ
พูดนะ รถทหาร
และเด็กหญิงพัชพรพัชรพรวง
<laughs> ดูดู
หมู่หกค่ะเด็กหญิงพัชรพรวงอินหมู่หกค่ะ
นั่นมันเล่น ดูดิ ของแท้วะเนี่ย ของแท้ด้วยเนี่ย
เด็กชายกวิน
ของแท้ด้วยเนี่ยดูดิ
จันพวงหมู่
น้องนนท์จะทำอะไรลูก
ค่ะ
อ๋อ
พบ จันทรพวงหรือจันพวงไม่แน่ใจ
ของแท้นะเนี่ย นะ
ที่สองค่ะ ค่ะถ้าใช่ชื่อตัวเองก็มายืนยันตัวตนข้างเวทีได้เลยนะคะ
ของแท้พี่น้องเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรถ
เด็กหญิงนันทิ
ญี่ปุ่นหรือเปล่าครับ
ตาไตรนิมิตหมู่หนึ่งค่ะ
อืม
ค่ะมาค่ะนันทิตานะลูกโอเค
ควรนะ
หญิงจริยา
ระวังโดนหัวกันนะลูกระวังโดนหัวกันนะ
หมู่หกค่ะ เด็กหญิงจริยา
นะ ปืนใหญ่ยิงปืนใหญ่เลย
หมู่ที่หกค่ะ
ระวังโดนหัวกันนะลูก
เด็กชาย
เออ เออ
ค่ะใครเขาที่ได้ลงชื่อนะคะกรุณาติดต่อรับของรางวัลด้านข้างเวที
คันนี้ให้ใหญ่ไปหน่อย
วันนี้
คันนี้ใหญ่
เดี๋ยวเรามาพบกับ
อันนี้ของจริงคันนี้
พิธีกร
คันนี้ของจริงครับ
น้ำมันเนี่ย อ่านุ่นลุนลุนบอลกัน
คันนี้ของจริงครับทุกคนครับป้าที่
เกสนี้น้องไปยูค่ะน้องไปยูค่ะ น้องไปยูค่ะ
เออ
ใครหน่อยใครนะยู
อ่า คันนี้สุดยอดพี่น้อง เรื่องบรรยากาศรถโชว์ ใหญ่มากเลย อ๋อได้แล้วครับผม
กินหมดไหมเนี่ย
ค่ะ เด็กชายเกตวันพุ่มพูนอ่าอยู่
ได้แล้ว ได้แล้ว
ไม่ใช่พูดเล่นแซวเล่น นี้นะคะ จะแบ่งเป็นห้าต่อห้านะคะเดี๋ยวขออนุญาตจับเองเลยนะคะ
อันนี้จับฉลากครับ
เพื่อไม่ให้การเสียเวลาขออนุญาตค่ะ
จับฉลาก
ค่ะ เป็นน้องๆในเขตห้าท่านนะคะ แล้วก็นอกเขตอีกห้าท่านนะคะ ขออนุญาตจับเลยนะคะ ค่ะไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าวันนี้เราจะมีแฟนมอบให้กับทุกท่านกลับบ้านด้วยนะคะ อยู่ที่ว่าใครจะโชคดีนะคะสำหรับคนไม่มีแฟนก็รอลุ้นได้เลยนะคะ
โอ้บรรยากาศคนหลายแห่งไปหน่อยนะครับ วันเด็กแห่งชาตินะครับ
ค่ะรางวัลแรกนะคะ ขออนุญาตให้น้องนอกเขตก่อนเลยนะคะ
คนหลายแห่งไปหน่อยนะครับ
เดี๋ยวขอเปิดด้วยพัดลมเลยนะคะ เป็นพัดลมจำนวนสี่ตัวนะคะนะ
โอ้ คนหลายแห่งไปหน่อยนะครับ
อันนี้จะเป็นพัดลมก่อนนะคะ พัดลม คอนสี
เด็กหน่อยไรฮะ ฮะ
เอาลูกโป่งลูกโป่ง
นอน
เด็กชาย
ขี้มูกลูก เด็กหน่อยไรครับ ดูครับทุกคนครับเด็กหน่อยต่อเลยไม่หน่อย
เด็กชายธนาทิพย์ชัยศักดิ์หมู่สามค่ะเด็กชายธนาทิพย์ชัยศักดิ์หมู่ที่สามค่ะ เด็กชายตินพัฒน์พิพัฒน์
โอ้ ต่อแถวกันเลยไม่หน่อย
ธน พงศ์ค่ะเด็กชายตินพัฒน์พิพัฒนพงศ์ค่ะนะคะ
ครับผม
น้องๆหนูๆหรือว่าผู้ปกครองนะต้องตั้งใจฟังชื่อกันดีๆนะคะเพราะว่าบางครั้งนะคะพิธีกรอาจจะ
นานอน นานอน สู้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  สู้สู้นานอน สู้สู้
อ่านผิดพลาดนะคะเนื่องด้วย
เขาเตรียมตัวครับพี่น้องเขาจะได้ขึ้นเลย
ลายมือแต่ละท่าน
เดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
นะคะ
แป๊บนึงครับเดี๋ยวปล่อยขึ้นไป
ค่ะ
เดี๋ยวปล่อยขึ้นไปแป๊บนึง
ค่ะระหว่างนี้นะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์
แป๊บนึง แป๊บนึงลูกแป๊บนึง
ยาเมล็ดสี อีกเช่นเดียวกันนะคะ
ไปขึ้นเลยไปเลยลุย
น้องมดน้องมดอยู่ไหนคะมาหาพี่หน่อยน้องมด
ลุย ลุย ลุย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 
น้องกนกวันค่ะ
ขึ้นไปลุกขึ้นไป ไป ค่อยไปค่อยไปค่อยไป
ค่ะ นอกจากจะได้รับทุนการศึกษานะคะยังได้
ไปเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
ตุ๊กตาไปด้วยนะคะ
ไปเร็ว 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 นั่นเลย
เอาละค่ะเตรียมตัวลุ้นในรอบต่อไปคุณผู้จัดนะคะเชิญค่ะ
โน่ไง โอ้โหครับ
ค่ะวันนี้ปอมาในทีมนะคะทหารหารนะคะของเรานะคะ
สองพี่น้อง อะไรล่ะ แกมบุมแกมบุม แกมบุมดูน้องด้วย
นี่
ดูน้องด้วยดูน้องด้วย
ต้องยกอกด้วยไหมคะท่าน เดี๋ยวท่านจะมอบนะคะทุนการศึกษาให้เด็กนอกเขตนะคะห้ารางวัลแล้วก็ในเขตอีกห้ารางวัลด้วยกันนะคะ
แกมบุมดูน้องด้วยนะ
นอกจากทุนการศึกษาแล้วยังมีตุ๊กตาน้องหมาน่ารักน่ารักนะคะให้ไปด้วย
ดูน้องด้วยนะแกมบุม
รู้สึกว่าข้างนอกจะคึกคืนเหลือเกินนะคะมีพารามอเตอร์โปรยไข่สวรรค์นะคะ
ระวัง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 
ค่ะฝากถึงนักบินพารามอเตอร์นะคะกรุณาโปรยแค่ไข่สวรรค์นะคะไข่ตัวเองไม่ต้องโปรยลงมานะคะเดี๋ยวไม่มีใช้
แกมบุม
ค่ะอ่ะพร้อมหรือยังคะกับทุนการศึกษาสิบรางวัลนะคะ ถ้าพร้อมกันค่ะ อ่านผิดขออภัยนะคะ ชายพานุสรเลือดทหารค่ะเด็กชายพานุสรเลือดทหารค่ะ
ระวังระวัง ตายตายตาย
เด็กหญิง
ตาย
ยินดีค่ะเด็กหญิงพัชรินคำยินดีค่ะ เด็กชายธนเดช ค่ะน้องๆค่ะคนไหนที่ได้ยินชื่อตัวเองแล้วนะคะยกมือขึ้นสูงๆหน่อยนะคะ
ดูดิ สไลด์ลงมาคิดว่าไม่กล้า โคตรตีลังกา อานนท์
ค่ะ
ลงกันเลยลงลงลง
เด็กชาย ณวพันธ์ดวงใสค่ะ
อานนท์ลงมาลงลงมาเดี๋ยว
เด็กชายณวพันธ์ดวงใสค่ะ เด็กหญิงชดาพรรื่นบุญค่ะ เด็กหญิงชดาพรรื่นบุญค่ะ เด็กชายธนกิจ ชูปรางค่ะ หมู่หกนะคะ
นานอนนานอน
ของขวัญ
สนุกไหม
หนูชื่ออะไร อ่า ค่ะ นะคะนอกจากเงินรางวัลแล้วนะคะยังได้น้องหมาน้อยไปนอนกอดด้วยนะคะ
สนุก
ขอบคุณด้วยร่างกายก็ สนับสนุนนะ ศิวลีค่ะขออภัยค่ะเป็นคนนอกเขตเลยไม่ทราบนะคะกราบขออภัยของพรรคศิวลีนะคะสนับสนุนข้าวเหนียวหมูฝอยนะคะขนมปังปิ้งแล้วก็ไอติมปั่นนะคะ ค่ะ
โอ้โหเด็กอ่ะ
ต้องขอบคุณด้วยนะคะที่กรุณานะคะให้การสนับสนุนนะคะอาหารให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมงานวันเด็กในวันนี้นะคะ
นานอนนานอนนานอนมานี่ลูกมานี่มานี่
อาสาสมัคร
นานอน
นะคะอสมตำบลสามเรือนนะคะให้การสนับสนุน
นานอน นานอน มานี่ลูกมานี่
ลูกชิ้นทอดนะคะเท่าที่สัมผัสเมื่อเช้านี้ทอดกันมันมือเลยทีเดียวนะคะเป็นหมื่นลูกเลย
ร้องไห้อะไรเว้ย นานอน นานอนมานี่ลูก
รอบนี้นะคะขอสิบสิบเป็นเงินรางวัลนะคะการศึกษาห้าร้อยบาท
มานี่มานี่ ครับลูก นานอนระวังนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสไลด์ลงมาหลบนะลูกนะโอเคไหม
ในสิบศูนย์เองนะคะถ้าใครได้ยินเสียง
ถ้าเขาสไลด์ลงมาเจ็บนะลูกหลบนะ
สวยนะคะให้รีบมานะคะมาข้างเวทีมาแสดงตัวถ้ายังเดินไม่ถึงยกมือสูงสูงชูได้
แกมุม
นะคะขออนุญาตจับสิบ
แกมุม
นะคะ
ค่ะ
เริ่มด้วยในเขตก่อนนะคะสิบนะคะ
ทราบว่า
นานอน
ของรางวัลเหลืออีกประมาณร้อย
หลบนะลูกหลบนะ
เก้าสิบ
ไหนไหม
รางวัลนะคะ
หลบนะลูก
ไหนใครยังไม่ได้รางวัลบ้างคะที่นั่งอยู่ตรงนี้
มาพ่อเช็ดขี้มูกให้
อยากได้อะไรคะ อยากได้สกูตเตอร์ กราบขออภัยนะคะเราเอามาโชว์ค่ะ
โอ้โห
ค่ะถ้าอยากได้สกูตเตอร์ต้องรอประมาณบ่ายสามโอเคไหมโอเคนะโอเคเลยก็ได้
ลงมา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 เร็ว แกมุมมานี่ มานี่
อ่ะ
ระวังนะลูกบอกน้องด้วยนะเวลาเขาสไลด์ลงมาให้น้องหลบเลยนะ
ก่อนจะได้สกูตเตอร์นะคะ เราเอาเงินเตรียมตัวไปจ่ายค่าไฟก่อนนะลูกนะนะคะค่ะทุนการศึกษาห้าร้อยบาทอีกยี่สิบรางวัลนะคะ เด็กชายกรวิทย์ดีทรัพย์หมู่ที่แปดค่ะเด็กชายกรวิทย์ดีทรัพย์ค่ะ อยู่ไหนนะคะได้ยินแต่เสียงอยู่ไหนเอาอยู่นะ
โอ้
ของเลย
หมดเวลาแล้ว
ค่ะขอบคุณด้วยนะคะต่อเลยนะคะเด็กชายเมธาสิทธิ์คำบรรลือหมู่ที่สองค่ะเด็กชาย
หมดเวลาแล้ว น้องอ่ะน้องอ่ะลูกน้องอ่ะ
คำบรรลือหมู่สองค่ะ
เอาน้องมาด้วย
เด็กหญิงปลายน้ำอินทชัยหมู่สองค่ะ
มาเร็ว หมดเวลาแล้ว
ปลายน้ำ
ไปเร็วรองเท้าอยู่นู่นรองเท้าอยู่นู่นลูก
ชัยหมู่สองค่ะ
ไปเร็ว
เด็กชายพิทยาค่ะ